ห้า อันดับแบ็กสายเกมรุกที่ดีที่สุดและโหดที่สุดนะครับในเปส สองพันยี่สิบหก นะครับ อันดับที่ ห้า นะครับก็เป็นทางด้านของคาฟูนะครับ โดยคาฟูนะครับก็เป็นแบ็กนะครับสไตล์ Offensive Wing Back นะครับก็เป็นแบ็กที่มีความเร็วนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นเรื่องการเปิดบอลนะครับค่อนข้างดีนะครับ มากับสกิลพิเศษอย่าง Edge Crossing นะครับสำหรับคาฟูนะครับ อันดับที่ สี่ นะครับก็เป็นทางด้านของไมคอนนะก็มาในสไตล์ Offensive Wing Back นะครับมีความเร็วนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับคล้ายๆคาฟูเลยนะแต่จะมีการเปิดบอลที่ดีกว่าคาฟูนะครับแล้วก็มากับสกิลพิเศษอย่าง Edge Crossing เหมือนกันนะสำหรับไมคอนนะครับอันดับที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของแกเร็ธเบลนะฮะตัวนี้ก็เป็นแบ็คที่เล่นได้มันมากๆนะครับเกมรุกโคตรดีนะครับมากับสกิลพิเศษอย่าง Attention Burst แล้วก็สกิล Edge Crossing นะคือแบบกระชากบอลเร็วๆ บวกกับความเร็วเขาเนี่ยเข้าไปเปิดบอล Edge Crossing นี่โอ้โหผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมันเลยนะสำหรับแกเร็ธเบลนะครับอันดับที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสนะโดยคาร์ลอสก็จะมีเกมรุกที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับมีความเร็วความแข็งแกร่งนะครับมีเกมรับที่ดีนะครับมากับสกิล Force Trade นะครับแล้วก็มากับสกิลอย่าง Edge Crossing นะครับช่วยในการเปิดบอลอีกมีทั้งรุกทั้งรับเลยนะสำหรับโรเบโตคาร์ลอสนะครับโอเคสำหรับใครนะที่สนใจที่จะซื้อหรือว่าจะขายนะครับ ไอ ดี เกมเปนะก็สามารถทักไปที่เพจของจิมมี่ eFootball ได้เลยนะครับและอันดับที่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของฟิลิปลามนะฮะตัวนี้โอ้โหเป็นแบ็คที่มีความครบเครื่องมากๆอีกคนนึงนะในเกมเลยนะคือมีทั้งเกมรุกเกมรับคือแบบครบเครื่องนะครับติดแค่รูปร่างนะรูปร่างก็ไม่ค่อยมีส่วนนะเพราะเขาเป็นแบ็คนะฮะโดยฟิลิปลามนะครับมีความเร็วมีเกมรับที่ดีมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็มีการเปิดบอลที่โคตรดีนะมากับสกิลพิเศษนะครับอย่าง Long Leap Tackle แล้วก็ Edge Crossing นะถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับฟิลิปลามนะครับ